สวัสดีครับ สวัสดีครับยัง สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ น้ำตกอะไร
น้ำตก
น้ำตกหงาว น้ำตกหงาวนะครับ แต่ว่าเสียดายน้ำตกเขาอุทยานแห่งชาติเขาปิดนะครับ ไม่ให้เข้าเที่ยวชม บ่เป็นหยังนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเที่ยวทุ่งเขาหญ้า มองเห็นลิบแลบลิบแลบทางหลังหมู่ครับ น้ำตกหงาว งามอยู่นะครับ งามงามงามคัก เบิ่งไกลๆ นี่แหละงาม เบิ่งไกลๆ ก็จักสิเป็นจังไดบุ อ้าว เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราดูพื้นหลังน้ำตกหงาวแล้วเราไปเที่ยวชมอะไรนะ ภูเขาหญ้าใช่ไหม ภูเขาหญ้า โอเค เดี๋ยวเราไปภูเขาหญ้ากันดีกว่า ไปภูเขาหญ้า ไปยัง ไปยัง ไป Let's go เอาพี่นุ่นปิดกล้องให้พ่อหน่อย Let's go ครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับ พอดีทีแรกว่าจะพาไปเขาหญ้า ตอนนี้ก็ 4 โมงจะ 5 โมงเย็นแล้ว พอดีผมมาเจอนะครับ วัดหงาว วัดหงาวเนาะ เป็นจุดชมวิวนะครับ ที่วัดหงาว ซึ่งมันเป็นบันไดขึ้นไปบนภูเขาหญ้าเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนยอดเขาเพื่อที่จะมองวิวของน้ำตกหงาว เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ เดี๋ยวจะพาเด็กๆ แล้วก็พาคนแก่ไปทรมาน จากด้านล่างก็จะเป็นวัดนะครับ จะมีบ่อปลานะครับ ให้สำหรับผู้ที่จะเลี้ยงอาหารปลา เดี๋ยวผมเดินขึ้นเร็วนะครับ ขออนุญาตเดินเร็วนิดนึง เนื่องจากว่าเวลาไม่พอแล้วนะครับ ตอนนี้จะ 5 โมงเย็นแล้ว นี่ใจวัดใจ 343 ขั้นครับ ผู้พิชิตหงาวดาวดึงส์ 343 ขั้นเขานับให้แล้ว โอ้โห ปลาสวยมาก คุณย่า
ตัวใหญ่มาก
ไหนปลาสวยมาก
สวยมาก
โอ้โห สวยมาก ปลาเยอะมากครับ โอ้โห ปลาเยอะจริงๆ นะครับ ปลาเยอะจริง นี่ถ้ามีเวลานะครับ มาให้อาหารปลาเนี่ย ดูตัวนี้ มีอะไร อันนี้ปลาสุภาพ ใช่เปล่า ปลาครับ <laughs> ปลาครับ ปลาครับ ใช่ปลาครับเปล่าไม่รู้ เขาเอิ้นปลาหยังพี่นุ่น แม่นปลาครับบ่ ปลาคาร์ฟ อันนั้นสุภาพกว่า ปลาอะไรสุภาพกว่าปลาครับ ไปต่อครับ ปลาไม่สุภาพเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปบนยอดเขานะครับ ภูหงาวดาวดึงส์ 343 ขั้นบันได ไปกันเลย พาผู้เฒ่าไปทรมาน เด็กน้อยอย่านั่ง โอ้ย ถอดดังแล้วเป็นอย่างเงี้ย ไม่ไหว สงสัยใจจะขาด ได้ถอดดังตั้งแต่ข้างล่างแล้ว สบายมาก ถอดหน้ากากเด้อ บ่ไหวอย่าพากันเป็นลมเด้อ ไปเลยครับ ไปเลย ไม่ต้องรอ โอ้ย ผู้เฒ่าคือย่างวับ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 เถอะวะ ไปเลย ไปเลย โอ้ พระนี่เพิ่นมุมานะอีหลีเนาะ เฮ็ดบันไดคือให้คนขึ้นเนี่ย โอ้ ดูครับ เราจะขึ้นไปบนยอดนี้ พี่นุ่นนับไป พี่นุ่นนับขั้นไป พี่นุ่นนับขั้นไป 300 กว่าขั้นครับ เดินแป๊บเดียว ฮอดยอดเขา มันเป็นภูเขาที่แปลกนะครับ เพราะว่าภูเขามันสิบ่มีต้นไม้ ต้นไม้มันน้อยมากๆ เลย มันเป็นธรรมชาติที่สร้างไว้ให้คนมาเที่ยว โอ้ย เมื่อย เอาเบิ่งบรรยากาศไปเด้อครับ เว้าหลายก็เมื่อยหลาย เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปนอนนวดขาให้กันและกัน
หยุดแล้ว สองคนนั้นหยุดแล้ว รอ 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 รอ
ไหวไหมคุณย่า ไหวไหมครับ
ไหว ไหว ไหว
ไหว ไหว ไปต่อ สู้ๆ ไปต่อ ไปต่อ งึมๆ เลย สู้ๆ ไว้ ย่าสู้แล้ว ทำไมหน้าตาเป็นเช่นนั้น ได้กี่ขั้นแล้ว 94 เองเหรอ ยังไม่ถึง 100 เลย ไปลูกไป อย่าบอกนะจะขี่หลังพ่อขึ้นมา ขี่หลังก็ได้มา มาขี่หลังมา โอ้ย ลูกเครียดเงี้ยวๆ แน่น่ะ ย่าไหวไหม ไปเดินขึ้นก่อน เผื่อเป็นลมจะได้ดู อ่ะ พาผู้เฒ่ามาทรมานละงานเนี่ย อ่ะ ไปแล้วครับ แต่ละคนตอนนี้เริ่มมีเบรกครับ <laughs> เริ่มมีเบรกแล้วครับ เอ้า ลูกชายพ่อร้องทำไม กี่ขั้นแล้วได้นับไหม
140
140 ครับ
ยังเพิ่งพ่อเคิงติด เหนื่อยแล้วฉันไม่เหนื่อยแล้ว
ร้องทำไม ทำไมลูก อ้าว เอาปิดกล้องให้พ่อไหม จะปิดกล้องให้พ่อก็ปิดอ่ะ ปิดก่อน หนูทำไง เดี๋ยวไปปิดข้างบน ไปปิดกล้องให้พ่อข้างบน ไปเดินเร็ว ขี่หลังพ่อเปล่า
ขี่หลังไหม
ขี่หลังไหมลูก ขี่หลังไหมครับ เอาไปเดินขึ้นไปดูน้ำตกข้างบนครับ โอ้ นับเลย นับเลย โห คุณย่ากินน้ำแล้ว บอกว่าแต่หลานเอาน้ำมา คุณย่ากินเองแล้วครับ คุณย่าเป็นยังไงบ้าง <laughs> สู้ไหวไหม สู้ไหม ตอนนี้เราใช้เวลาเดินขึ้นมาประมาณเกือบๆ 5 นาทีแล้วนะครับ ได้ครึ่งทาง อ่ะ ส่วนขึ้นตรงนี้ขึ้นไปก็ความลาดชันน่าจะน้อยลง ไม่มีใครตั้งกล้องอยู่ข้างล่างเนาะ เอาไว้ถ่ายตอนเดินลง ไปลุกขึ้นไป แล้ว เนี่ยนิดเดียวเอง เดินมายังไม่เหนื่อยเลย
นั่งพัก
ยังไม่รู้สึกเหนื่อยเลย
หายใจก็ เป็นไปเท่ากันละ เท่าไหร่นะ 200
เท่าไหร่นะ
213
213 ขั้น ตอนนี้เหลืออีก 100 เท่าไหร่อะ 121 ขั้น เบิ่งเด็กน้อยเด้อบัด เจ้าก็เป็นหยังครับ เดาบ่ออกตอนนี้ วังหนึ่งบอกว่าบ่ได้ปิดกล้องว่าซั่น อ่ะ เดี๋ยวชมวิว โอ้ มีต้นบักขามป้อมด้วย บักขามป้อม
ภูเขายังสวย
อันนี้บักขามป้อมนะครับ ฝั่งนู้นเป็นน้ำตกหงาว มองวิวน้ำตกหงาวนะครับ จากตรงกลาง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนด้วยนะครับ ว่ามันจะสวยงามแค่ไหน อ่ะ
ยางไปผู้เดียวได้ไหน
นี่เป็นมุมที่มองเห็นน้ำตกหงาวได้ชัดเจนนะครับ อยู่ตรงข้ามกับน้ำตกหงาว
ลงไปเลย
สวยมากๆ นะครับ มุมนี้ อ่ะ ก็จะเห็นมุมวิวทิวทัศน์ตัวตำบลหงาว จังหวัดระนอง จากภาพมุมนี้ได้อย่างชัดเจน เอ้า ไม่มีใครรอพ่อเลย ไปแล้ว เท่าไหร่แล้ว ไม่นับแล้ว <laughs> น็อก น็อกกลางทางไม่นับแล้ว ไปต่อครับ ไปต่อได้ไหม สู้เลย สู้ไหมครับ สู้หน่อย สู้ทำไง
หายใจแหก
สู้ อ้าว สู้ สู้ต่อไป โอ้โห ตอนนี้มีกำลังแล้ว ไปแล้ว โอ้ เมื่อยพอได้ครับ ถ้าบ่ได้ออกกำลังกายนี่น่าสิแฮงกว่านี้ ยังโชคดีครับที่เราออกกำลังกายเยอะ โอ้ อีกไม่กี่ขั้นเอง ตอนลงก็ตูดลง ตูดแปลว่าอะไรครับ อันนี้เตรียมตูดแล้วใช่ไหม เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยมาก
โอ้ เหื่อแตกพากๆ เลย <laughs> โอ้ ไปดูย่าตีระฆังหน่อย ย่าตีระฆังแล้ว โอ้ เราขึ้นมาพิชิตหงาวดาวดึงส์ อ่ะ โอเค ข้างหน้าที่เรามองเห็นนั่นคือภูเขาหญ้านะครับ ที่ตั้งใจจะไปครั้งแรก เดี๋ยวไม่เป็นไร เรามาชมวิวข้างบนเอา ภูเขาหญ้าก็สิเป็นภูเขาที่ค่อนข้างที่มหัศจรรย์เนาะนะครับ มันสิบ่มีต้นไม้เกิด มันสิเป็นภูเขาที่มีแต่หญ้าอีหลี มีแต่หญ้าหล่อนๆ เลยนะครับ ต้นไม้ก็สิเกิดหน่อยอีหลี มีกระจ้อมกระแยม ตรงนั้นเป็นน้ำตกอะไรนะครับ ตรงนั้นก็ผมพ่อไม่แน่ใจ อาจจะเป็นหงาวเหมือนกัน พอดีลูกสาวมองเห็นน้ำตกอีกจุดหนึ่งนะครับ เอาคน Ranong บอกเลยเด้อว่าน้ำตกนี่น้ำตกหยังนะครับ คอมเมนต์บอกนะครับ เพราะว่าน้ำตกหงาวอยู่ฝั่งนี้นะ ครับ น้ำตกหงาวอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนั้นเป็นหงาวคือกันบ่นะครับ แต่ว่าลงมาจากหม่องสูงคือกัน อ่ะ อันนี้เป็นมุมของน้ำตกหงาวนะครับ น้ำตกหงาว น้ำตกที่ตกมาจากบนยอดภูเขาที่สูงชันมากๆ อาจจะเห็นบ่ชัดนะครับ ภาพอาจจะฟ้านิดนึงเนื่องจากระยะค่อนข้างไกลนะครับ ซูมเข้าไปนี่ก็ภาพค่อนข้างแตกนิดนึง โอเคนะครับ มองภาพอย่างนี้สวยมากๆ เห็นทั้งภูเขาและแม่น้ำ มันคล้ายๆกับแม่น้ำนะครับ มันเป็นน้ำตกลงจากสายน้ำที่ลงมาจากภูเขา
ทะเลหรือแม่น้ำ
อันนี้ทะเลหรือแม่น้ำ ฝั่งนี้น่าจะเป็นอ่าวไทยนะครับ ฝั่งนี้น่าจะเป็นอ่าวไทยแล้วล่ะ จะเป็นแม่น้ำที่ลงสู่อ่าวไทยแล้วนะครับ โอ้ย โทษที ไม่ใช่อ่าวไทย อันดามัน อันดามัน ครับ อันนี้มุมนี้ก็จะเห็นแม่น้ำ เห็นแม่น้ำที่ไหลลงสู่ทะเลอันดามัน ฝั่งจังหวัด Ranong สวยงามครับ สวยงาม ขึ้นมาถึงนี่นะครับ สวยงาม วันนี้ไม่ผิดหวังครับ ไม่ผิดหวัง ข้างบนก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูปให้สำหรับชาวพุทธสักการะบูชา ผู้ใดเนาะ พระเพิ่นคือหมู่มานาเอาพระพุทธรูปขึ้นมาถึงนี่เนาะเนี่ย โอ้ ยอมรับนะครับ ยอมรับ นี่คือจิตศรัทธาของชาวพุทธ เอาเป็นหยังคือนั่งจังซั่นลูก เมื่อย นั่งแกบมับเลย ผู้ใดขึ้นมากะสิมาตีระฆังนะครับ เพื่อบอกว่าตอนนี้เราสามารถพิชิตยอดหงาวดาวดึงส์ เป็นไงครับพี่ฟ้า
รู้สึกล้ามาก
ล้าคืออะไร
อ่อนล้าอ่อนแรง
อ่อนล้าอ่อนแรง ทำไมถึงอ่อนล้าอ่อนแรงจ๊ะ
เดินขึ้นบันไดมา
เดินขึ้นบันไดสูงไหม
สูงมาก
สูงมาก นี่ทำอะไรกันเนี่ย ถ่ายรูป โอ้ แม่กับลูกสาวกำลังถ่ายรูป อันนี้คือภูเขาหญ้านะครับ ที่เรามองเห็นอยู่ด้านหลัง สวยมากๆ สวยมากๆ ครับ ตรงนั้นก็จะมีน้ำตกอีกที่หนึ่ง ตรงนี้ก็จะมีน้ำตกหงาว
น้ำตกหงาวมีสองจุดปะ
น้ำตกไม่แน่ใจว่าเขาเรียกหงาวเหมือนกันหรือเปล่า
หงาวขาว
แต่ตอนนี้มันหงาวแล้ว
ได้แล้ว ให้ป้าส่งให้
ฝั่งนู้นเป็นแม่น้ำ เป็นปากน้ำที่ลงสู่ทะเลอันดามัน
เป็นหมอกแล้วนะ
ตอนนี้หมอกขึ้นตามร่องเขาแล้วนะครับ หมอกกำลังสวยเลย จะมองเห็นว่าหมอกกำลังขึ้นบนยอดภูเขา ยังเราวิบแวบวิบแวบบ่นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ภูเขา
ภูเขาอะไรเอ่ย ภูเขาวัดหงาว
ใช่
ตอนนี้เราอยู่บนเขาหงาวดาวดึงส์ใช่ไหมครับ
ใช่
เมื่อกี้เราเดินขึ้นมาเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อย เหนื่อยมากไหม
เหนื่อยมาก
พี่นุ่นเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยจริงๆนะ พี่เนม เมื่อยบ่
เมื่อยหลาย
เมื่อยหลาย เมื่อยหลายนะครับ เดี๋ยวจะดูภาพวิวรอบๆนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะลงไป เราจะชมวิวรอบๆข้างบนนี้ก่อนเนาะ แล้วเราจะถ่ายให้ดูตอนลงเพื่อจะดูเด็กกับคนแก่ลงแข่งกันใช่ไหม อ่ะ โอเค ก่อนที่เราจะลง อ่ะ ปิดกล้องให้พ่อก่อน ปิดกล้องวะดูจิ ปุ๊บ โอ้ย มันไม่ปิดถูก อ๋อ ปิดไม่ถูกเลย ปั๊บ โอเค อ่ะ ตอนนี้สิพาชมบรรยากาศตอนย่างลงนะครับ ก่อนย่างลงนี่ผมก็สิตีฆ้อง ตีฆ้องก่อน มาฮอดแล้ว หงาวดาวดึงส์ 343 ขั้นบันได สาธุ สาธุ ขอให้ชื่อเสียงดังก้องไกล ให้พี่น้องสนับสนุนคลิปเด็กน้อย ให้คนเบิ่งหลายๆนะครับ ขอให้มีคนดูเยอะๆนะ อันนี้ลูกชายเนาะ ผู้สิดูแลคลิปให้นะครับ ผู้สิดูแลช่อง YouTube ให้ เอาจะหลบไหมล่ะ จะหลบ จะหลบให้เพิ่นเบิ่งได้ไหม โอ้ย หน้าคือโชควะครับ หน้าคือโชควะ โชคนักร้องนะครับ โชคไหนไปหาเบิ่งเอาเนาะในคลิปนะครับ โอ้ อันนี้ดังดี ดังดี อันนี้เสียงดี มีอันนี้นำ แถม บ่ดัง ผู้ใดมาตีแตกเนาะอันนี้ ไปยัง พร้อม เดินลง ครับผม โอ้โห ตอนนี้ เอาตีได้ไหม ตีสักสามเทื่อก่อน ตียัง
ตีแล้ว
ตีแล้ว ไป ตีแล้วลง พร้อมแล้วเดินลง เดินลงนะครับ ภาพวิวเบื้องล่างก็คือวัดหงาว วัดบ้านหงาว วัดบ้านหงาว โอ้ แม่น้ำสองสี แม่น้ำนั่นคือเป็นสองสี คือมีสีเขียวกับสีใส ฮะ ทำไมแม่น้ำถึงเป็นสองสีอย่างนั้น เราต้องตามไปดูแล้วล่ะ ไปแล้ว ผู้เฒ่าลงไปรีบๆแล้ว เมื่อยปะครับ เมื่อยปะ โอ้ย ยังให้เพื่อนเห็นกล้องได้ไหม เพื่อนเห็นในกล้องได้ไหม เอ้า กอดข้อลูกชายยังเอาเบิ้งบรรยากาศลงไปน้ำกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินลงจาก ภูหงาวดาวดึงส์ มีกี่ขั้นไม่รู้ แต่ที่ป้ายบอกว่า 343 ขั้น ไปแล้ว เหนื่อยยัง เหนื่อยยังครับ เหนื่อยแล้ว ตัวเล็กเหนื่อยแล้ว ให้พ่อขี่หลังพ่อแล้ว พ่อเหนื่อยไหม <laughs> คุณพ่อเหนื่อยไหมลูก คุณพ่อเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย หนูไม่ได้เดิน <laughs> สูงมากครับ สูงมาก
คนแค่นี้ลำบากเติบเลยเนาะ
ย่าเป็นยังไง เมื่อยบ่
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ สบายมาก
เพิ่นคอยเฮ็ด เฮ็ดมื้อหนึ่งไปเรื่อยๆ เพิ่นขึ้นสู่มื้อ เพิ่นแข็งแรงพอ
เท่เนาะ
ลงยากไหม ลงยากบ่ เว้าเพิ่นฟังเนี่ย จะได้
บ่ยาก บ่ยากปานขึ้น
บ่ยากปานขึ้น ขึ้นยากกว่า
ขึ้นเมื่อยกว่า
ขึ้นเมื่อยกว่า ยามลงนี่ลง มันบ่ ขั้นบันไดมันพอดี มันบ่ได้เบรกนะครับ เพิ่นเฮ็ดขั้นบันไดพอดีดู ย่างง่าย ย่างง่ายนะครับ เบิ่งความสั้นนะครับ ตรงนี้สั้นที่สุดเลยนี่
ตอนขึ้น หันใจบ่อิ่ม
ตอนขึ้นหันใจบ่อิ่ม ผ้าอัดดังก็ใส่บ่ได้นะครับ
ตอนลง
อย่าว่ากันเด้อ ผ้าอัดดังใส่บ่ได้ดอกนะครับ เพราะว่ามันใส่กำลังงานหลาย เบิ่งผู้เฒ่าย่างก่อน เบิ่งบรรยากาศภาพผู้เฒ่าย่างลง เอ้า ทำไมเป็นอย่างนั้น พี่ฟ้า เอาลูกชายไปไหนอ่ะ ลูกชายหายแล้ว โอ้ อยู่ตรงนี้เหรอ หันกลับสักหน่อย
บาย พ่ออยู่นี่อะไร
เหนื่อยไหมจ๊ะ เหนื่อย เหนื่อยไหมครับแม่
เหนื่อย
เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหมครับ เหนื่อย แต่ละคนบอกเหนื่อยหมดเลย พี่เนมเหนื่อยไหม
สบายมาก
สบายมาก ขึ้นอีกรอบไหม <laughs> เดี๋ยวรอคุณย่าครับ ตอนนี้คุณย่ากำลังก้มโกะก้มก้อยลงมา ดูอาการเอานะครับ มีคนถามว่าก้มโกะก้มก้อยคืออะไรก็ดูอาการคุณย่าเวลาเดินลง ไม่มีความหมาย มันเป็นอาการอาการหนึ่ง <laughs> ที่คนย่างบ่ถนัด
สบายสบาย
หมดยัง พี่เนมพี่นุ่น ไปไหนแล้วพี่นุ่นน่ะ ฮะ ไหน ข้างบน ตายแล้ว โอ้โห พี่นุ่นยังอยู่ข้างบนอยู่เลย
Oh no!
พี่นุ่นเร็วๆหน่อย ตอนนี้พี่นุ่นกำลังจะเดินลงมา เดินลงมาด้วยความเร็วอันสูงมาก ทั้งเดินทั้งหยุดครับ พี่นุ่นชูมือสู้ๆหน่อย ส่งเสียงด้วยสิ เมื่อย <laughs> ส่งเสียงอย่างอื่นที่มันมากที่มันเพราะกว่าเมื่อยได้ไหม สู้ไหมคะ
สู้
สู้ สู้ไม่สู้ก็ต้องสู้ครับ ถ้าไม่สู้ก็กลิ้งลงไป เนมฮอดแล้ว เนมได้นั่งพักแล้ว สุดท้ายเราก็ลงถึงพื้นแล้วครับ โอ้ยย่างพร้อมกันก็บ่ได้ ขโมยแมวกลับบ้าน ขโมยแมววัดด้วย นี่ไง 343 ขั้นเนี่ยผ่านได้ยกนิ้วด้วยนะ คุณยายขึ้นไปมาหรือยังครับ ไม่ได้ขึ้น โอ้
เดินน่ารักขนาด 686 ดูมันไม่กลัวคนเลย น้องเป็นแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้เราก็ได้ไลฟ์จากผู้พิชิตภูหงาวดาวดึงส์เรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าผ่านด้วยบันได 343 ขั้น เจ้าว่าจะขันบุครับนับเอาไว้ เนี่ยวัดใจตอนขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าใจวัดใจนะครับ ขาลงผ่านแล้ว 339 นับหมดหรือเปล่าเนี่ย คนทำเขาบอก 343 เนี่ยนะยังไปเถียงพระที่วัดอีกพระที่วัดเป็นคนทำ
ข้างบนไอ้ท่อนเล็กข้างบนนะ314
314
โอ้ยในวัดจะเสียตังค์
แสดงว่าวัดนับผิดดีเนี่ย ไปถ่ายรูปไหม ไปไหนไปห้องน้ำโอเคครับ ไปห้องน้ำไปห้องน้ำก่อน
ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้
เป็นไงบ้างครับเด็กๆ ขึ้นเขามาเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยมากเหนื่อยมาก
ลงเหนื่อย
ลงเหนื่อยไหม
ลงเหนื่อยมาก
ลงเหนื่อย พี่เนมเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากพี่นุ่นล่ะ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเหนื่อยมาก ปีนี้คุ้มมากนะครับ ปีนี้คุ้มมาก เที่ยวมาหลายหมองแล้วนะครับ คลิปต่อไปนะครับ จะไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวเด็กๆจะพาไปนะครับ หรือว่าผมไปไหนเดี๋ยวผมจะถ่ายมาฝาก อยากฝากพี่ๆน้องๆ อยากให้เห็นน้ำกัน บางจุดบางหมองครับเฮาบ่เคยไปเฮาก็เบิ่งในคลิปในวิดีโอเนาะนะครับ ผมมีโอกาสได้พาลูกพาเต้ามาเที่ยวก็สิถ่ายภาพถ่ายคลิปให้เบิ่งก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์เอาไลค์ยังไง กดไลค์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 
กดไลค์
เอากดไลค์โอ้ยพอล้มแล้วอ่ะกดไลค์เอากดไลค์พี่นุ่นกดไลค์
กดไลค์
อย่าลืมกดไลค์
กด
กดแชร์
แชร์
อย่าลืมกดกระดิ่ง
ก็
กระดิ่งเป็นไง
กดกระดิ่ง
กิ้ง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 และอย่าลืมกดติดตามช่องเด็กๆด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย